สวัสดีครับ พบกับช่องทีเด็ดมวยไทยโดยโชค โคราชครับ ผลงานเมื่อวานนี้เราไปดูผลงานเมื่อวานนี้กันครับ น่าจะ 2-2 เหมือนเดิมครับ 2-2 แบบไหนเหตุการณ์เป็นยังไงเมื่อวานนี้ เราไปดูคู่ที่ 1 ครับนิวปกรณ์สอโชคมีชัย แพ้คะแนนยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมอย่างที่ผมวิจารณ์ถูก ต้องเลย คือ 3 ยกไม่มีทางชนะนิวปกรณ์ได้ ไม่มีทางชนะยอดนาทีได้แล้วก็เป็นจริงๆครับ หมดยก 3 ในเวทีน่าจะเสมอเงินนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ยืน อยู่ เขาก็ร้องราคาข้ามไปข้ามมาแต่เหมือนได้ยินว่าเสมอเงินแล้วยก 4 มา ก็มาได้นับอีกช่วง ผ่านกลางยกไปมาได้นับอีก เราก็วิจารณ์ออกนิวปกรณ์ว่าไปปลายจะตีอยู่นะแต่ว่า1 2 3คิดว่า คือพูดแล้วแหละว่ากิน ยอดนาทีไม่ได้แน่นอนคู่นี้ก็ยอมรับครับว่าผิดครับคู่ที่ 2 หนึ่งสยามสอเดชพันธ์พบกับ เพชรตะวันเพชรจินดาคู่นี้เป็นทางเราครับวิจารณ์ออกที่เพชรตะวัน เราชนะไปแต่ว่าชนะยังไง ยก 1 ยก 2 ยก 3 ยก 4 นี่ดูดีมากเพชรตะวัน เป็นต่อถึง81หรือ100ละบาทบางหู100ละบาท บางเจ้า81แต่ผมเชื่อของผมว่าอยู่ที่81ในเวที แล้วต่อยไปต่อยมายกสุดท้ายยกที่ 5ต่อยอีท่าไหนไม่รู้อ่ะ โดนเกือบจะเหมายกนะโต้น้อยมาก จนหมดยก 5 แดง 3-1 ดีนะเขาชูให้เพชรตะวันเกือบแล้วคุณ แต่ถ้า ในหลักวิธีการเชียร์ก็ บางคนก็อาจจะสองข้างก็ถ้าไปชูแดงนี่ได้เยอะด้วยบางคนนะอ่ะ คู่นี้ก็เป็นของเราคู่ที่ 3 เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับวันวิเศษสอเดชพันธ์คู่นี้เราผิดครับเราให้ไปที่วันวิเศษ ราคาเอาวันวิเศษนะบรรยากาศที่เวทีเอาวันวิเศษอย่างเดียวเลยแต่ว่าชกไปชกมาแล้วขาดขาดเกินเกินไม่เด็ดขาดเองมาโดน พลิกแพ้ยกสุดท้ายยก 5 ครับแพ้ชัดเจนแพ้ลูกจะแจ้งอันนี้ก็เราก็แพ้เข้าไปครับ และคู่สุดท้ายเพชรพลันชัยชนะคะแนน วินสิทธิ์เยนิ่มรวดเดียวตามข้อมูลชัดเจนที่สุด คือมวยมาแทนแล้วการเจ็บตัวน้อย การเร่งการสเปดการฟิตซ้อมน้อยละ น้ำหนักขาด1 ปอนด์เท่ากับต่อน้ำหนักให้เพชร1 ปอนด์ ก็ตามที่วิจารณ์ครับ 2-2 แต่ก็ ดีหน่อยในทิศทางที่บางคู่มันชัดเจน อ่ะเรามาดู มวยอาทิตย์นี้ครับมวยไทย7สีอาทิตย์ที่25 กุมภาพันธ์ 2567 ไปดูคู่ที่ 1 ครับเพชรประภาพรสอเดชพันธ์พบกับ ศักดิ์นาคาอบจนครพนม มวยคู่นี้ ผมฟันธงไปเลยครับทรงมวยเนี่ย ศึกษามาเรียบร้อย เพชรประภาพรครับคู่นี้ผมชอบเพชรประภาพรนี่เป็นมวยเหลี่ยมเข่า ได้ทั้งนอกได้ทั้งใน และ สถิติสุดหรู9ไฟไม่แพ้ใคร และหนึ่งในนั้นคือเคยชนะเบอร์1สสละชีพก่อนที่จะย้ายศึกไปที่กลุ่มพลังใหม่ และเคยชนะน็อกนิติกรสวนน้ำทานคีรี ไฟล่าสุดนี่ชนะรถบดนายกเอท่าสลามวยตัวนี้สดมากส่วนศักดิ์นาคาแล้วก็เห็นฟอร์มกันแล้ว เป็นประเภท ฝีมือตัวเล็กตั้งรับจับทางแต่ตัวเล็กกว่าวันนี้เสียเปรียบช่วงและหยุดไปนานด้วย วันนี้ผมมองว่าแผลนี้น่าคิดเพราะไฟ สุดท้ายของ เจ้าศักดิ์นาคานี่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเดือนมีนาเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าต่างจังหวัดนี่ ไปเคลื่อนไหวหรือเปล่า ไฟสุดท้ายเจอกับเพชรป่าสัก วันที่21เดือน5 6นานไปครับ ถึงจะการที่ซ้อมแต่ว่าร่างกายสู้ เพชรประภาพรไม่ได้คู่ที่1ผมออกไปที่เพชรประภาพรครับ คู่ที่2พยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับซุปเปอร์ไบค์ปอพิคเนต พิกัด108ปอนด์คู่107นะผมลืมบอกเลยพึ่ง107ปอนด์คู่ที่2 108ปอนด์ พยัคฆ์เนี่ย เคลื่อนไหวร่างกายไว้ไฟล่าสุด นี่เจอกับ สั่งฟ้านะชนะสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมอ่ะ ศึกท่อน้ำไทยรวมคนคนสมุยที่ราชดำเนิน ส่วนซุปเปอร์ไบค์เนี่ย คนนี้ก็ หายไปนานเหมือนกันนะซุปเปอร์ไบค์นี่แต่ก่อนเป็นมวยเอก ซุปเปอร์ไบค์นี่ล่าสุดนี่ วันที่8เดือน4เลยนะเดือนเมษาปี66นะแพ้คะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูนแต่ว่าผมได้เมื่อวานนี้ผมถาม เจ้าพยัคฆ์ศักดิ์สตูลแล้วว่า คู่ชกเป็นยังไงอันนี้ผมก็ถามเองนะในจังหวะที่อยู่เวทีด้วยกัน เขาบอกว่าชกต่างจังหวัดครับซุปเปอร์ไบค์มีการเคลื่อนไหวที่ต่างจังหวัด เราก็ไม่รู้กี่ไฟเดี๋ยวผมหาข้อมูลเดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวผมมาบอกอีกที ส่วนพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเขา ได้หายใจไว้แล้วที่เมืองกรุงที่ราชดำเนินตามทรงอ่ะ พยัคฆ์นี่ก็ฝีมือครบเครื่อง มีเข่ามีเหลี่ยมเข่านะส่วนซุปเปอร์ไบค์นี่จัดจ้านมากอยู่ที่จังหวะว่าจะมาเต็มหรือไม่มาเต็มอ่ะคู่นี้เบื้องต้นนะผมออกไปที่เจ้า พยัคฆ์ศักดิ์สตูลก่อนนะ มวยเจ้าบ้านไปก่อน เดี๋ยวการฟิตซ้อมของซุปเปอร์ไบค์เป็นยังไงเคลื่อนไหวในภูธรกี่ไฟเดี๋ยวผมมาบอกวันอาทิตย์ครับตอนนี้ยังหาไม่เจอนะ ต่อมาคู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างเป็นต่อ SP กันศาสตร์และมินบุรีพบกับเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์ มวยคู่นี้เคยเจอกันที่ภาคใต้ เหลี่ยมเข่าปะทะเข่าในนะมวยคู่นี้ชัดเจนเลยเป็นต่อชนะมานะมวยคู่นี้ผมวันนั้นผมก็ แบบผิดไปนวมไปนิดหน่อยครับผมไปที่เจ้าเป็นต่อนะวันนั้นเพราะผมชอบลูกสดของเป็นต่อ คู่นี้ก็สู้กันได้สูสีประมาณ3ยกครึ่ง พอยกที่4นี่ลูกชัดเจนไปอยู่ที่เจ้าเป็นต่อ มาเจอกันอีกครั้งที่ช่องเจ็ดสีเป็นต่อเป็นมวยเหลี่ยมเข่าบวกเข่าในส่วนเพชรสองภาคเข่าในเหนียวแน่นคู่นี้ผมยังชอบ ไปที่คิดว่าเป็นหนังม้วนเดิมครับ คู่ที่3นี่ผมชอบไปที่เป็นต่อ SP กันศาสตร์แปะมินบุรี ต่อมาคู่เอกครับฉลามดำนายกเอท่าสารา พบกับเพชรสังวานสอสมานกาเมน พิกัด119ปอนด์ มวยคู่นี้ในอดีตเคยเจอมา2ครั้งในมวยรอบปูนเสือ ครั้งที่ฉลามดำเป็นแชมป์เขาเคยเจอกับเพชรสังวาน ครั้งแรกนี่เวทเท่ากันแต่ผมจำเวทไม่ได้นะแต่ผมรู้ว่าเวทเท่ากัน ฉลามดำชนะขาด ครั้งที่2ฉลามดำเสียเปรียบเวทเพชรสังวานอยู่ประมาณ 2-3 ปอนด์วันนั้นเพชรสังวานลดไม่ได้พอลดไม่ได้แล้วก็เหมือนจะตัดเพชรสังวานออกจากการแข่งขันมวยรอบปูนเสือครั้งนั้นไปไปมาเพชรสังวานกลับมาได้ชกอีก กลับไปกลับมาคู่นี้งงแฟนมวยทางบ้านทางโซเชียลก็งงผมก็งงอ่ะก็ตามที่เขาตัดสินใจแล้วก็นั้น เราก็ไม่ว่าอะไรครับคู่นี้ แล้วเจอกันเนี่ยเพชรสังวานเกือบชนะนะวันนั้นนะเบียดด้วยก็มาแพ้ไปปลาย แล้วมาเจอกันใหม่ ที่ช่องเจ็ดสีตอนนี้เพชรสังวาน ไม่ใช่ตอนนั้น ไฟล่าสุดของเพชรสังวานชนะคะแนนไปชนะน็อกยก2เด่นสิทธินายกทวีตพงศ์ที่ช่องเจ็ดสี ส่วนไฟล่าสุดของ ฉลามดำเนี่ยไปชกวันลุมพินีแพ้น็อกไม้สางคำสอยิ่งเจริญการช่าง คู่นี้ส่งมวยฉลามดำไปก่อนแน่นอน ไปเพชรสังวานจะตีได้ไหมจะเอาลูกหนักลูกแรงได้ไหมผมว่า ไล่ไม่จนนะ มวยทรงนี้มันเคยเจอกันมาแล้วมันรู้ทางกันแล้ว แล้วฉลามดำเขาจะอยู่ในสภาพที่ ร่างกายไม่ค่อยมั่นใจก็จริงแต่ว่าทรงฝีมือร่างกายไปแค่ร่างกายมาแค่ 80-90% เอาตัวรอดได้แต่มวยใช้กำลังต้องมาเป็นร้อย โอเคครับเบื้องต้นก็ มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมไปทวนมวยรักมวยชอบกันครับคู่ที่1นี่ชอบไปที่เพชรประภาพรสอเดชพันธ์คู่ที่2ชอบไปที่ พยัคฆ์ศักดิ์ตูลคู่ที่3ชอบไปที่เป็นต่อ SP กันศาสตร์แปะมินบุรีคู่ที่4ชอบไปที่ฉลามดำ นายกเอท่าสาราทั้งนี้ทั้งนั้นจะเปลี่ยนแปลงได้ก็ต่อเมื่อน้ำหนักและการเตรียมตัวของแต่ละคนในวันอาทิตย์ครับโอเคครับขอขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ